สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริปโตอุดรพารวยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาบิตคอยน์นะครับ ราคาบิตคอยน์วันที่ 15 ตุลาคมนะครับ วันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 57,290 ดอลลาร์ครับ 57,292 ดอลลาร์นะครับ ที่ตลาด Binance นะครับ Binance Bitcoin 57,000 นะครับ วันนี้นะครับเช้าวันศุกร์นะครับ ไปที่ Ethereum นะครับ Ethereum อยู่ที่ 3,792 ดอลลาร์ครับ 3,792 ดอลลาร์ ไปต่อที่ชิบะนะครับ ชิบะวันนี้จะเป็นยังไงมาติดตามดูนะครับ ชิบะ 2631 ครับ 0.04 ตัว 2631 นะครับ วันนี้ sideway ลงมานะครับ ลดระดับลงมาจากเมื่อวานนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะไปที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือตลาดของ Binance นะครับ Binance ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคริปโตอุดรพารวยนะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ